สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ สูตรนี้ยังคงไว้นะคะ ทุกคนเข้ามาห้างวดนะคะ หลุดหนึ่งงวดเนาะหลุดหนึ่งงวด งวดที่ผ่านมาสี่ไม่มีเลยนะคะ สักตัวนะคะ พอเราจะไปจริงๆก็ไม่มานะคะ ทุกคน อ่า มีใครไปบ้างเนาะนะคะ ก็ขออภัยนะคะ มาเจอแจ็คพอตพอดีนะคะ หลุดเลยนะคะ มาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนนะมาดูกันเลยเนาะ หลังจากที่เรานะคะหลุดกันไปนะคะหนึ่งงวดงวดนี้ก็คงจะมาแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเลขที่แอดไม่ค่อยชอบเลยนะคะ ไม่รู้จะใช่หรือไม่ใช่นะคะ ว่ากันไปตามสูตรเด้อทุกคนชนกันไหมเนาะนะคะ มีตัวไหนน่าชนมันจะมาอีกอยู่บ่ค่ะ มันเดินกระหน่ำแล้วเด้ ถือว่ามันมันมาเยอะแล้วนะคะ มันก็มาเยอะแล้วนะคะ มันเป็นตะคืออยู่ปะค่ะ ไม่ใช่พอมีแล้วไม่มาเด้คืออ้าวลองดูเด้อค่ะทุกคน สูตรเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวสูตรนี้สำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะอย่าว่าแต่ตัวเจาะเลยไม่เข้านะคะ หรือสี่จะตามตูดเราหรือเปล่านะคะ สี่จะตามตูดเราหรือเปล่าเนาะสี่นี่ก็ถือว่ามาดีนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะหลอนเก้ามากเลยนะคะ เอาเก้าก็จะไม่มาดีค่ะ ห้าเก้าเจ็ดนะคะห้าเก้าเจ็ดสองห้านะคะ ซึ่งหวยมันก็ออกวนอยู่แถวๆนี้นะคะ ถือว่าเลขมาสูงเลยนะคะ เลขมาสูงเนาะเดาทิศเดาทางบ่ถูกเลย หลังจากที่ต่ำดีๆนะคะ หลังจากที่สี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยเดินมาดีๆนะคะ เอาหลังจากที่มันเดินต่ำๆมาดีๆเนี่ยค่ะ อยู่ดีๆมันก็ขึ้นสูงเร็วเลยนะคะ ทุกคน ลาวพัฒนานะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆนะคะ ตาม เอาใจบ่ถือเนาะเอาใจบ่ทันนะคะ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะ แล้วหกมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะหกยังไม่มาเลยค่ะทุกคน ใครตามหกนี่น็อกเลยนะคะ โอ้ เอฟ ซี สละเบิ้ลไปหลายท่านแล้วนะคะ โชคดีไปนะคะ ไอเราก็เดาเบิ้ลเนาะไม่ยังเดาไม่ถูกเลย ไม่มาเลยนะคะสี่ก็ไม่มีเนาะทุกคนเนาะเลขคู่นะคะ เลขคู่ไม่มีมีแต่เลขคี่นะคะ มีแต่สองหนุนสองไปอยู่หลักไหนแล้วค่ะ สองไปอยู่หลักสิบล่างนู่นค่ะสองก่อนนะคะ เอาก็ถูกได้มันก็วางถูกได้ล่ะ เอานี่มันก็วางถูกได้พูดถึงนี่สองนะคะตำแหน่งมันนะคะ <laughs> แต่เราแต่เราไปไม่ถูกนะคะ เอาแล้วคือบอสองหามาจับใส่มัน เอาแอดมีสี่สองนะคะ มันมาห้าสองโอ้ยเหยียบสั้นดังคักเนาะ นี่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยก็หลุดไปแล้วนะคะ หลุดไปมีสถิติให้ดูด้วยนะคะ สถิติ เอาสามตัวตัวเก่าได้กันไหมเนาะ เอฟ ซี บอกถูกสามตัวนะ แต่ว่าแอดอะไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่นะคะ เป็นเป็นสามตัวเนาะที่ตามงวดเก่านะคะ พอดีมันมาโจ๊ะจ้ากับไอ้ไอ้นี่นะคะ เอ่ออะไรนะ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นไอ้นี่เนาะ ตัวเน้นตัวเน้นหลักร้อยพอดีนะคะ มันออกอะไรนะห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้านะคะ พอดีเลยนะคะ ในหลักร้อยมันมีพอดีเนาะ ไม่ต้องไปหายุ่งหายากเลยนะคะ หลักร้อยมันเน้นไปที่ห้าเจ็ดใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เราก็หากันอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคนเพื่อที่จะมาจับสามตัวนะคะ จับเป็นล็อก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 อย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม ล็อกห้านะคะ อันนี้ล็อกห้าเนาะนี่ทำเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาหาเลือกเอากันนะคะ สวยงามพระรามแปดนะคะ น่าเสียดายเนาะไม่ตรงๆนะคะ ไม่ตรงๆเลยนะคะ ไม่ได้ตรงๆ เอานี่นะคะ งวดนี้ให้ไปที่เจ็ดนะคะ มันสิแมนบอกว่าเจ็ดเนาะ เจ็ดนะคะ ทุกคนเจ็ดศูนย์สามนะคะสามตัวนะคะ แล้วก็เจ็ดศูนย์สามเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดสามหนึ่งสามศูนย์เจ็ดนะคะ เออแล้วแต่แอดสิสลับตำแหน่งไปดอกบาทนี้ นี่นะคะ มันให้แบบนี้นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเป็นสถิตินะคะ สถิติหลุดแล้วนะคะหนึ่งงวดนะคะ จะเดินต่อได้ไหมนะคะ เพราะว่าสี่ไม่มานะคะสี่ไม่มา มันไปเด้งแปดเยอะเกินนะคะ แทนที่มันจะแบ่งแบ่งมางวดนี้ด้วยเนาะ เอฟ ซี จะได้ถูกกันนะคะ เจ็ดคืออยู่บ่เนาะเจ็ดมันมาเยอะแล้วได้ค่ะ มันจะมาอีกไหมอ่ะ มันมาเยอะแล้วเด้เจ็ดนะคะ มันมาเจ็ดโอ้เกือบทั้งอาทิตย์เลยนะคะเจ็ดกับเก้านะคะ มันสิมาอีกอยู่บ่เอ้ารอดูค่ะ ทุกคนดูเป็นแนวเป็นทางไปนะคะอ่ะเจ็ดนะคะ อันนี้สูตรงบน้อยเรามาดูตัวเจาะตัวนี้นะคะ ทุกคนสูตรเม็ดเดียวของเรานะคะก็คือเจ็ดศูนย์นะคะ ให้ไปที่เจ็ดนะคะ วิ่งรูดเม็ดเดียวนะคะ ว่ากันไปตามสูตรเด้อเข้าไม่เข้าแอดก็ไม่รู้ละค่ะ สูตรแอดได้แบบนี้นะคะเจ็ดนะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะ ทุกคนงบน้อยให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะคะสามตัวสามศูนย์เจ็ดก็สลับกันเอาเด้อค่ะ ใครจะว่ายังไงเนาะเพราะว่าสามมันยังไม่เดินหลักร้อยเลยนะคะ หลักร้อยลาวพัฒนาวันจันทร์นะคะ แต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเกิดขึ้นได้เนาะชุดสี่ตัวมันให้หนึ่งสามศูนย์เจ็ดนะคะ แสดงว่าหวยต้องมีหนึ่งมีศูนย์มีสามมีเจ็ดบ่ เอา เดาเอาค่ะ นี่นะคะ สูตรก็ให้ไปแบบนี้นะคะ ลองเอาไปพินิจพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูเทียบกับ เอฟ ซี ดูนะคะ มีตัวชนไหมเนาะ ยังไม่ชนกับใครเลยนะคะ อาจารย์ปัญญาก็ไม่ชน อาจารย์กับไม่ชนอาจารย์ให้แปดเก้านะคะ ไม่ชนกับแอดเลย งวดก่อนนี่ชนที่สี่ไม่มานะคะ เอาบชนกันอาจจะเป็นแบบว่า ไม่ชนกันแต่มาตัวประกบอย่างเงี้ยบอกค่ะ คนมันก็สิออกอยู่แต่เจ็ดเก้านี่บอก เจ็ดเก้าแปดเจ็ดมันก็จะออกอยู่แค่นี้บอกค่ะทุกคน เอาลองดูเรื่องงวดนี้ให้ไปที่เจ็ดนะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แอดก็จะลงต่ำอย่างเดียวเลยเด้แอดก็ เลขก็มาสูงสูงสูงนะคะลาวพัฒนาวันจันทร์นะคะ ทุกคนวันจันทร์ปราบเซียนนะคะ วันจันทร์วันพระนะคะ วันพระนี่ไม่น่าจะหนีจากแปดจากเก้าหรือเปล่านะคะ ทุกคน ไม่น่าจะหนีจากแปดจากเก้าหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเป็นวันพระนะคะ ส่วนมากวันพระไม่หนีจากแปดจากเก้าได้แอดคือบ่มีแปดมีเก้านะหมู <laughs> ไม่มีแปดไม่มีเก้าเลยนะคะ ทุกคนเอาลองดูเด้อค่ะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่าน วันพระนะคะ วันพระนะคะ วันจันทร์นี่เป็นวันพระนะคะแอดดูปฏิทินให้แล้วนะคะ วันที่ยี่สิบหกนี่วันพระนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ก่อนเนาะ พฤษภาคมนะคะ พฤษภาคมนี้มันเดือนห้าใช่ไหมนะวันพระนะคะ เขียนก่อนเด้อวันพระ วันพระนะคะ ทุกคนวันพระวันพระอ่าไม่หนีจากแปดเก้าเราไม่ต้องไปไสหรอกค่ะ ไปแปดกับเก้านี่แหละค่ะ วันพระส่วนมากแปดเก้าเบิ้ลบ่ เอ๊ะหรือซีซีมันสิตามตูดเฮา อ่ะตามนี้ว่ากันไปตามสูตรละค่ะ ไม่แปดไม่เก้าก็ศูนย์ละค่ะ วันพระนะคะ ไม่น่าจะเกินนี้นะคะ มันจะหนีได้บ่มันจะหนีเลขวันพระงวดก่อนก็เหมือนนางจะหนีเลขวันพระนะคะ แต่นางหนีไม่พ้นเก้าก็มาเนาะวันจันทร์เช่นเดียวกันนะคะ วันจันทร์นี่ตัวใครตัวมันนะคะ แถมเป็นวันพระด้วยเอาลองดูเด้อวันจันทร์นี่แอดอยากเตือนเรื่องเลขดับหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมันมันชอบหลุดนะคะ วันจันทร์แล้วก็เป็นวันพระด้วยระวังนะคะ ระวังเด้อเลขดับนะคะ สายเลขดับนี่ระวังเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ